สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับ SET Index ก็ปรับตัวขึ้นมาต่อในเมื่อวานนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าการขึ้นของเมื่อวานเนี่ยนะครับก็วิ่งกลับเข้ามาในกรอบของ Uptrend Channel ละนะครับ จะเห็นว่า Uptrend Channel เนี่ย มันก็ลากมาตั้งแต่ในสัปดาห์ก่อนแล้วล่ะนะครับ แล้วมันหลุดไปตอนวันศุกร์นะครับ วันจันทร์พยายามจะขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถเข้ามาในกรอบได้ แต่เมื่อวานเนี่ยวันอังคารก็สามารถขึ้นแล้วก็กลับเข้ามาในกรอบได้ทำให้เวลามันกลับเข้ามาในกรอบเนี่ยเราก็ต้องมองภาพเป็นกลับมาเป็น sideway up นะครับก็ต้องมองภาพเป็น sideway up ก่อน แต่ว่ามันก็ยังเป็น sideway up ที่อาจจะดูไม่ค่อยน่าจะปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาดัชนีมันมีการฟื้นเนี่ยเราก็พยายามเช็คตลอดแหละว่า หุ้นที่ทำ new high เนี่ยเป็นยังไงนะครับ มันก็ปรับตัวขึ้นแหละ แต่ว่ามันขึ้นแบบนิดเดียวเนี่ยสังเกตนะว่ามัน กระดิกขึ้นมาเส้นสีฟ้าเนี่ยกระดิกขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ คือถ้าเกิดมันกระดิกขึ้นมาเยอะๆเนี่ย เราคงมองแบบสบายใจว่าโอเค วันนี้คงภาพเป็นแบบขึ้นต่อชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเวลามันกระดิกมานิดเดียวอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบมอง sideway up แต่ก็ต้องมองว่า จุดตรงไหนต้องระวังนะครับ คือจุดที่เราต้องระวังเนี่ยก็คือไอ้เส้น uptrend ด้านล่างนั่นแหละนะครับ เพราะว่า เวลามันกลับมายืนได้เนี่ย แต่มันยังยืนแบบแนวก้ำกึ่งเนี่ย ก็คือแบบยืนแล้วอยู่แถวๆล่างๆเนี่ยนะครับ มันก็ต้องรักษาระดับไม่ให้มันลงไปต่ำกว่านั้นนะครับ ดังนั้นวันนี้key สำคัญคือ 1244 ที่เป็นกรอบล่างของ Uptrend Channel ที่มันพยายามกลับขึ้นมายืนนะครับ ถ้ายืนได้อยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นบวกต่อเนื่อง ก็ sideway up ต่อกลับขึ้นมาตามกรอบ Uptrend Channel ปกติ แต่ถ้าเกิด หลุดนะครับต่ำกว่า 1244 เนี่ยนะครับโมเมนตัมก็จะลบเป็นเชิงลบนิดนึง ก็จาก sideway up เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นลักษณะของ sideway นะครับ ดังนั้นวันนี้ จะเล่นง่ายเล่นยากเนี่ยขึ้นกับ 1244เนี่ยแหละนะครับ ถ้าเกิดยืน 1244 เนี่ยก็เล่นสบายแหละ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 1244 เนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ถัดมาเราก็มาต่อที่ภาพของ Set 50 Index Future นะครับ ตัวของ Series U มันก็คล้ายๆกันนะครับ คือก็กลับมายืนเหนือ Uptrend Channel ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็การกลับขึ้นมาของมันเนี่ยก็ไม่ได้แบบกลับขึ้นมาแบบโดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับ มันก็กลับขึ้นมาแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยมีถอยๆลงมานะครับ ดังนั้นมันก็เป็นแนวที่ค่อนข้างจะก้ำกึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างก้ำกึ่งนิดนึงก็คือก็ดูแถวช่วง 804 เนี่ยแหละไว้นะครับ ที่เป็นกรอบล่าง Uptrend Channel โอเค ถ้าเกิดมันยืนได้เนี่ยก็คงเป็นลักษณะของ Sideway up ขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็น Sideway เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เราคงแนะนำในเชิงของการ wait and see ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าการขึ้นเนี่ย มันก็ขึ้นแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากตัวของ Market Breadth ที่เราคิดว่า New High มันอาจจะกระดิกขึ้นมา น้อยเกินไปนะครับคือเวลา new high มันขึ้นมาน้อยๆเนี่ย มันจะเป็นเกมในการเล่นหุ้นรายตัวมากกว่า คือต้องแบบไปเล่นแบบ selective ในหุ้นรายตัว แต่ถ้าเกิดตลาดขึ้นเนี่ยแล้วหุ้นที่ทำ new high เยอะๆเนี่ยนะครับเราก็เล่นฟิวเจอร์ไปโดยตรงมันก็ง่ายกว่านะเพราะว่ามันก็ขึ้นทั้งตลาดแหละก็เล่นฟิวเจอร์มันก็ง่าย แต่ถ้าเกิดมันขึ้นแค่รายตัวเนี่ยนะครับเราไปเล่นหุ้นรายตัวเนี่ยผมว่าเวลามันได้เนี่ยมันก็จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่านะครับนี่ก็เป็นไอเดียแหละว่าช่วงไหนเราใช้ฟิวเจอร์ช่วงไหนเราก็พยายามหาหุ้นรายตัวเล่นไป โอเค ถัดมาก็ไปกันที่ภาพของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำก็ถือว่าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่นะครับ เมื่อวานเนี่ยก็มีจังหวะโดนขายลงมานิดนึงนะครับแถวประมาณ low เมื่อวานคือ 3350 นะครับ คือ SMA 20 แหละ ก็คือ SMA 20 มันก็พยายามรักษาระดับให้มันยืนให้ได้นะครับ แต่ภาพตอนนี้นะครับก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังไปต้นสัปดาห์ว่าตอนวันศุกร์ที่มันขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเลิกมองเชิงลบ แต่ถามว่าเรามองเชิงบวกเลยหรือยังก็ยังเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นระดับที่ก้ำกึ่งเหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะยืนได้ต่อเนื่อง แล้วไปเบรกด้านบนอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นเชิงบวกนะครับ แต่ถ้า เกิดยืนไม่ได้ต่อเนื่องแล้วหลุดลงมาด้านล่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น sideway sideway down เหมือนเดิมนะครับแปลว่าตอนนี้เนี่ยทั้งทองเนี่ยก็เล่นยากนะครับ ทั้งตัวของ SET 50 Future เนี่ยก็เล่นยากนะครับ ก็พยายาม wait and see ไปก่อนแล้วกันในช่วงนี้นะครับ ก็พยายามโฟกัสกับหุ้นรายตัวเป็นหลัก ส่วนราคาน้ำมันดิบ NYMEX นะตอนนี้ก็ลงมาแถวโซนแนวรับแล้วแหละนะครับจะดูแบบหลุดมานิดนึงด้วยซ้ำนะครับเมื่อวานนี้เราก็คุยปตทสผไปว่าจริงแนวรับที่เราอยากได้เนี่ยคือแถวประมาณ 120 121 แถวนั้นนะครับ ก็คือเส้น up trend เนี่ยก็ยังลงมาไม่ถึงนะครับ ก็รอเหมือนเดิมแหละสำหรับปตทสผแถว 120 เนี่ยเส้น up trend ค่อยเล่นเก็งกำไรไปนะครับ ค่าเงินก็คงไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ขอข้ามไป sector rotation เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ sector ที่เข้าในโซน leading ก็จะเป็นตัวของEnergy นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน media เนี่ยออก จาก improving มา lagging นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็อาจจะเป็นกลุ่มนี้นะครับ electronic เนี่ยอยู่ที่โซน leading อยู่ แต่อาจจะหลุดมา weakening ได้ ดังนั้นก็ระวังอิเล็กทรอนิกส์นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองไล่ชาร์ตอิเล็กทรอนิกส์3ตัว ให้ในตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยก็ไปดูตัวของ เดลต้ากันก่อนนะครับเราจะเห็นว่าตัวของเดลต้าเนี่ยตอนนี้ก็เป็นระดับที่ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ เพราะว่า เป็นการขึ้นทำ new high ในรอบหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มโชว์เป็นลักษณะของ bearish divergence ละดังนั้นเดลต้าก็มีความเสี่ยงต่อการพักมากกว่าที่จะเป็นการขึ้นต่อนะครับ หรือพวกตัวของ HANA เนี่ย HANA เนี่ยโอเคเป็น sideway up แหละ เราอาจจะรอซื้อได้ถ้าเกิดมันถอยลงมาที่กรอบล่างนะครับ หรือเส้น SMA 20เนี่ยประมาณ 21.6 อะไรเงี้ยนะครับ ถึงจะเล่นได้ ส่วนตัวของ KCE นะครับ KCE เนี่ย อาจจะดูเป็น แนวรับที่มันใกล้กว่านะครับแถวประมาณช่วง 23.6 นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ sideway up เหมือนกันนะครับก็แปลว่าตัวที่ดูใกล้แนวรับมากสุดคือตัวของ KCE นะครับ HANA เนี่ยอยู่ กลางกลางกรอบนะครับต้องรอให้มันลึกกว่านี้หน่อยนะครับส่วนตัวของ Delta เนี่ยจริงๆตัว นี้ตี up trend ไม่ได้แต่ว่าจะเห็น divergence อยู่นะครับถ้าเกิดเรียงลำดับเนี่ยก็คงเป็นKCE นะครับตามมาด้วย HANA แล้วก็ตามมาด้วยตัวของ Delta นะครับถ้าเกิดย่อมาเนี่ยว่าเล่นตัวไหนเนี่ยนะครับผมให้ลำดับประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็มาที่หุ้นแนะนำกันนะครับก็หุ้นแนะนำเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรใหม่หรอกนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็เล่นเกมเดิมๆตลอดนะครับก็จะเห็นว่าเราก็แนะนำด้วยแนว pullback เนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวไหนที่มันแบบลองนึกภาพสมมติเมื่อวานเราแนะนำพวก BDMS อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสมมุติเวลามันอยู่ใกล้ SMA 20 เราก็จะแนะนำแต่เวลามันขึ้นมาเนี่ยเกิน SMA 20 ไปเนี่ยไปเยอะๆเนี่ยเราก็จะแบบให้ take profit อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องแบบหาตัวใหม่ก็ไปดูว่าตัวไหนอยู่ใกล้ SMA 20 แล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวเนี่ยก็ตัวแรกเป็นตัว JMART นะครับก็ JMART แตะ SMA 20 นะครับมี Hammer มี Candle Stick ที่ปิดเป็นแท่งเขียวกลับตัวนะครับก็เป็นจังหวะซื้อเก็งกำไรที่ 7.5 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า low Hammer ที่ 7.2 นะครับเป้าหมายคือ 7.9 แล้วก็ 8.1 สำหรับตัวของ JMART ตัวถัดมาเป็น SCGP นะครับ SCGP เนี่ยเราก็เล่น pullback ไปแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับน่าจะ ผมจำเป๊ะๆไม่ได้เนี่ยน่าจะแถวประมาณช่วงนี้นะครับประมาณกลางเดือนที่แล้วเนี่ยเล่นไปทีหนึ่ง แล้วมันขึ้นชนกรอบบนก็จบรอบไปทีหนึ่งนะครับอันนี้ถอยลงมาใหม่มาที่กรอบล่างใหม่ก็เป็นจังหวะในการเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับก็18 บาท stop loss ถ้าต่ำกว่า 17.5 เป้าหมายคือ 19 แล้วก็ 20 ที่เป็นกรอบบนของ uptrend channel นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรายังพอลุ้นได้กับ SCGP ก็คือว่า ถ้าเกิดรอบนี้มัน pull back แล้วมันขึ้นได้ต่อเนี่ยรอบนี้จริงๆอาจจะทะลุ 20 ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นตัวของ SMA 20 กับ SMA 200 ตัดขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นการ confirm ภาพเชิงบวกได้ แข็งมากขึ้นกับ SCGP นะครับ ถัดมาเป็นตัว BBL นะครับตัวนี้ก็เป็นแนว pullback แหละนะครับ เราอาจจะมองเป็นอาจจะมองเป็นถ้ามองเป็น up trend เนี่ยเราจะเห็นว่ามันยัง ไม่ถึงนะถ้ามองเป็น up trend เนี่ยจะเห็นว่ามันยังไม่ถึงแต่ว่าถ้าเกิดเรามองเส้น SMA 200เนี่ยซึ่งก็มองได้เหมือนกันเนี่ยมันก็แปลว่ามันก็ pull back ลงมาแล้วนะครับเพราะว่ามันย่อมาแถว SMA 200เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับคือตอนนี้มันย่อมาครั้งแรกเนี่ยผมก็พยายามอาจจะอยากรอ up trend ก่อนมากกว่าแต่ว่าเวลามันย่อมาแล้วมันแบบไม่ลงมาที่ up trend สักทีเนี่ยเรา SMA 200เนี่ยมันรับอยู่ตลอดเลย 3 4 5 วันติดเนี่ยนะครับเราก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ต้องรอ up trend แล้วล่ะก็เป็นจังหวะในการซื้อแถวประมาณช่วง 148 ได้เลยส่วนเป้าหมายเนี่ยก็แถวประมาณ 152 153 ที่เป็นกรอบบนนะครับแต่ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยก็ลงมาต่ำกว่า 147 หรือ 146.5 ก็เป็นจุด stop loss ไปสำหรับตัวของ BBL ก็เป็นแนว pullback เหมือนกันนะครับ วันนี้ pullback ล้วนนะไม่มีแนวอื่นผสมเลยนะครับถัดมาเป็นตัวของ SINGER นะครับก็ SMA 20 นะครับที่เรามองว่าเป็นแนวรับนะรอบที่แล้วก็มีแรงซื้อจาก SMA 20 เนี่ยแหละแล้วก็ขึ้น แล้วถอยมา SMA 20 นะครับแล้วมี candle กลับตัวก็มองเป็นจังหวะเก็งกำไร แนวรับก็ 5.2 นะครับ stop loss ก็คือ low นะครับที่ประมาณ 5 บาท เป้าหมายคือการทำ higher high ไปที่ 5.6 แล้วก็ 5.85 สำหรับตัวของ SINGER นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวของ EPG นะครับสำหรับตัวของ EPG ก็เป็นแนว pullback เหมือนกันนะครับสังเกตว่าราคาก็ถอยมาที่เส้น SMA 20 วันนะครับ candlestick ก็เกิดการกลับตัว ดังนั้นเราก็มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ แนวรับ 2.86 stop loss ถ้าต่ำกว่า 2.76 นะเป้าหมายคือ 3.04 แล้วก็ 3.2 สำหรับตัวของ EPG นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ IVF นะครับสำหรับ IVF ก็ pull back เหมือนกันนะครับ คือ SMA 20 เนี่ยถอยมาแตะแล้วมี candle กลับ ตัวมี hammer ด้วย เราก็ง่ายเลยก็ใช้ตรง low ของ hammer นั่นแหละนะครับ 0.98 เป็นจุดในการ stop loss ไป แนวซื้อก็ 1.02 นะครับ เป้าหมายก็แถวมา 1.1 แล้วก็ช่วง high ที่ 1.17 สำหรับตัวของ IVF นะครับ ช่วงนี้ก็เล่นเล่นท่าเดิมไปแหละนะครับ เล่นเล่นพวกแบบ pull back ไปเรื่อยแหละ ก็คือย่อมาก็ซื้อนะครับ ขึ้นไปทำ high high ก็ขาย แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปหาตัวที่ย่อมาใหม่ แล้วก็ซื้อตัวนั้นนะครับ แล้วเกมพวกนี้มันจะจบเมื่อไหร่นะครับ มันจะจบก็ต่อเมื่อเราเริ่มขาดทุนจากตัวของ pullback นะครับ ลองนึกภาพสมมุติ ตลาดถ้าเกิดมันค่อยๆ ขึ้นเป็น sideway up เนี่ยอาจจะ pullback 3 รอบก็ได้ อาจจะ pullback 5 รอบก็ได้นะครับ แต่เวลา pullback มันเริ่มจบเนี่ยเราก็ค่อยมาเปลี่ยนเล่นสไตล์อื่น เราลองนึกภาพสมมติเราเล่น 3 รอบ แล้วมันรอบที่ 4 มันผิดเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเน็ตแล้วก็กำไรไป 2 รอบนะครับ หรือถ้าเกิดมัน pullback มา 5 รอบ แล้วรอบที่ 6 มันผิดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เน็ตและกำไร 4 รอบนะครับ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันไอสไตล์ pullback มันจะจบเมื่อไหร่ แต่เมื่อถ้ามันยังไม่ผิดเนี่ยเราก็ต้องเล่นแบบสไตล์เดิมไปก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ที่ต้องอัปเดตมากเท่าไหร่ในเชิงของกลยุทธ์นะครับ โอเคก็มาต่อที่หุ้นแนะนำนะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับ หุ้น มาที่ตัวของคำถาม SCGP เป็นหุ้นแนะนำไปแล้วนะครับ KC HANA เนี่ยผม คุยไปแล้วนะครับที่เฟกสมมุติถ้าเบรก 815 follow long ตามขึ้นแป๊บเดียวหลุดมองแล้วหลุด 815 กลับลงมาเป็น false break เข้า short แทนได้ไหมได้นะครับ คือถ้าเกิด ขึ้นแล้วมันขึ้นไม่ขึ้นไปเกิน high เดิมนิดนึง แล้วก็ลงเนี่ยนะครับก็เป็น false break ก็สามารถเล่น short ได้ถ้าเกิดขึ้นไปแบบนั้นนะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ CPF นะครับสำหรับตัวของ CPF เนี่ยก็กำลังทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันอยู่ แต่ทะลุเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มองเป็นการซื้อเบรกเท่าไหร่ เพราะว่าเราเห็นว่ารอบที่แล้วเนี่ยตอนทะลุ SMA 200 เนี่ยทะลุไปเสร็จก็ไม่ได้ไปนะครับ ก็สะสมกำลังเนี่ยอีกสักพักหนึ่งเลยแหละ แล้วค่อยขึ้นเบรกทีหนึ่งดังนั้น ถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับการไปไล่ตามสำหรับตัวของ CPF นะครับ มาที่ตัวของ Sango นะครับสำหรับตัวของ Sango ลองถอยมาดูภาพใหญ่นิดนึงเพราะตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ดูต้องใช้เวลานิดนึง สำหรับตัวของ Sango เนี่ย คือถ้ามองง่ายที่สุดเนี่ยมันก็เล่นตามเกมเดิมของเราก็คือเล่นเป็นแนว pullback แหละแต่มันก็มีจุดติที่ผมคิดว่า slope มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่สังเกตว่า slope มันแบนๆนะครับคือ slope ของ pullback ที่ดีที่สุดเนี่ยมันประมาณแบบ45องศาหรือว่า30องศาอะไรเงี้ยนะประมาณ 30-45 เนี่ยกำลังดี แต่ถ้าเกิดเกินแบบ 60-70 ไปนะนั้นต้องระวังนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเรามองเป็นแนว pullback เนี่ยก็ต้องรับประมาณ 0.82 0.83 นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็คือต้องทำ higher high คือมา 0.95 สำหรับตัวของ Sango ถัดมาเป็นตัวของ BCH นะครับตอนนี้ก็คงเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตัว BCH เนี่ยเราก็จะแนะนำตอนที่มันมีจังหวะถอยลงมานะครับแต่เวลามันปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับก็คือขึ้นไปกรอบบนก็คงต้องรอนะครับแล้วรอจังหวะที่มันอยู่ใกล้กรอบล่างค่อยเล่นใหม่นะครับกรอบบนก็ไม่อยากให้ไล่ตาม ถัดมาเป็นตัว SMT นะครับ SMT เนี่ยจริงผมว่า SMT มี pattern สามเหลี่ยมเนี่ยอยู่นะครับดังนั้นผมว่าถ้าเป็น pattern สามเหลี่ยมเนี่ยไม่ต้องซื้อตามแนวรับแนวต้านหรอกซื้อตอนเบรกดีกว่า ถ้าทะลุผ่าน 1.66 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการ follow buy สำหรับตัว SMT นะครับ ส่วน Advance นะครับ ควรถือหรือทำกำไรนะครับถือก่อนนะครับคือนึกภาพว่าเวลาเล่น sideway up เนี่ยคือตอนนี้มันถอยมา SMA 20 ให้ซื้อนะครับแล้วเวลาเราขายเนี่ยเราต้องขายเวลามันทำ higher high นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำ higher high ก็ควรจะต้องถือก่อนสำหรับตัวของ Advance นะครับ มาที่ตัวของคามาดนะครับสำหรับคามาดเนี่ยจริงๆก็เป็นลักษณะของ sideway up เหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่า SMA 20 เนี่ยถอยมาก็ยืนไม่หลุดถอยมาก็ยืนไม่หลุด นะครับดังนั้นเราก็มองเป็นการปรับตัวขึ้นนะถ้าติด14 บาทถามว่าแถวเนี้ยถัวได้ไหมก็ถัวได้แหละก็ถัวแบบมี stop ไปแล้วกันนะครับสมมติเราซื้อแถวมัน 8.6 8.5 เนี่ยถ้าลงมาต่ำกว่า 8.15 เราก็ stop loss ไปแต่ถ้าเกิดไม่ลงมาต่ำกว่าเนี่ยผมว่าอาจจะกลับไปแถวประมาณ 9.5 ที่เป็นเส้น SMA 200 ได้ก็ มี risk reward ที่โอเคในการเก็งกำไรนะครับก็เป็นการถัวแบบมี stop loss แล้วกันนะครับ ถัดมาเป็นตัวชโยนะครับชโยผมเคยคุยไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับด้วย pattern invert head and shoulder แต่ก็ยังเบรกไม่ได้นะครับแต่ภาพโดยรวมก็ยังไม่เสียหรอกนะครับก็รอเบรกเหมือนเดิมแหละรอทะลุผ่าน 1.53 1.54 ค่อย follow buy สำหรับตัวของชโยนะครับ มาที่ตัวของ CPO นะครับ CPO เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันหลุด up trend ลงมานะครับก็คือหลุด pull back แหละนะครับเนี้ยเป็นตัวอย่างของหุ้นที่แบบหลุด pull back แล้วกันนะครับสมมุติมันหลุด pull back ลงมาเนี่ย แล้วเราทำยังไงดีก็เราหลุด pullback ลงมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเล่นมันนะครับเพราะว่าเราก็เห็นหุ้นหลายๆตัวเนี่ยก็ไม่หลุด pullback เราก็ไปเล่นตัวที่มันไม่หลุดก่อนดีกว่าตัวที่หลุด pullback ก็ปล่อยให้มันรอพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าสุดท้ายมันจะกลับไปยืนหรือว่าสุดท้ายยืนไม่ได้นะครับดังนั้น CPALL wait and see ไปเลยนะครับ มาที่ STX นะครับ STX ก็เป็นแนว pullback ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้คือ SMA 20 แล้วมันก็ยังไม่หลุดเราก็สามารถเก็งกำไรได้แนวรับก็ 1.36 1.37 เนี่ยแหละส่วนเป้าหมายก็ 1.45 1.5 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่าเส้น 200 วันก็ได้ประมาณช่วง 1.32 นะครับ แบมกับตัวติดล้อเนี่ยนะครับจริงๆผมว่า ถ้าน่าสนใจมากกว่าผมอาจจะชอบตัวของติดล้อมากกว่าตอนนี้นะครับคือแบมเนี่ยเป็น leader เพราะว่าเราเห็นการเกิด Golden Cross มาเนี่ยวันที่ 8 เดือน 7 นะครับแต่ว่าตัวของติดล้อเนี่ย เพิ่งจะเกิด Golden Cross มานะครับวันที่ 25 เดือน 7 ก็คือมาเกิดทีหลังนะครับไอ้แบมที่เกิดไปก่อนมันก็ไต่ระดับขึ้นไประดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าให้ดูตัวน่าสนใจมากกว่าก็อาจจะมองเป็นตัวของติดล้อมากกว่านะครับ ถัดมาเป็นตัวของ วาอัพนะครับทุน 3.45 นะครับก็ถือต่อแหละนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้หลุดเงื่อนไขอะไรนะครับก็คือยังอยู่ที่กรอบล่างของเส้น SMA 20 หรือจะมองเป็นกรอบ Sideway up ก็ได้นะครับพวกนี้ก็ ถือต่อไปนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับแนวโน้ม Sideway up อยู่ ถัดมาเป็น KTC นะครับก็รอรับ SMA 20แหละจริงก็เกือบถึงนะครับเนี่ยประมาณ 27.5 ก็ซื้อได้นะครับเป้าหมายคือการปิดแกลบที่ 29.5 สำหรับตัวของ KTC นะครับ มาที่ Baidu 80 กันนะครับสำหรับตัวของ Baidu 80 ก็ จริงๆเนี่ยหุ้นฮ่องกงกับหุ้นไทยตอนนี้นะครับวิธีเล่นเนี่ยใช้สไตล์เดียวกันเลยนะครับคือสไตล์ของ pullback ก็คือ เราก็ตีกรอบ sideway up ได้เหมือนกันนะครับแนวรับก็ 3.54 เป้าหมายก็ 3.78 สำหรับตัวของ Baidu 80 นะครับ ส่วน C Farm เนี่ย ตอนนี้นะครับเหมือนว่า pattern ที่มันกำลังฟอร์มอยู่เนี่ยคือสามเหลี่ยมนะครับ symmetrical triangle นะครับดังนั้นการเก็งกำไรคือรอเบรกนะทะลุผ่าน 0.92 ค่อยไป follow buy สำหรับตัวของ C Farm นะครับ ส่วน CBG เริ่มฟื้นแล้วนะครับก็คือตัวนี้เราให้รับตาม SMA 20 แหละมันก็มีให้รับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละสัปดาห์นี้จริงๆก็เล่นได้นะครับแต่ตรงนี้ราคาเริ่มพุ่งมาละนะครับปิดแกลบแรกไปละเราก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยไฮเดิมเนี่ย58 หรือทะลุไปหน่อยเนี่ย59 60เนี่ยก็มีโอกาสจะขึ้นไปได้สำหรับตัวของ CBG ก็เป็นแนว pullback นั่นเองนะครับ ส่วน XPG นะครับ XPG ผมว่าตัวนี้อาจจะต้องรอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของภาพเทคนิคเนี่ยมันอาจจะยังดูเป็นลักษณะของ sideway มากกว่านะครับเป็น sideway มากกว่าแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้สมมติถ้าเกิดเราคิดว่าเป็น sideway อย่างนี้นะครับเราซื้อ 0.54 0.53 เนี่ยเรามองเป้าหมายปิด gap 0.6 นะครับเราก็มีพื้นที่ให้เล่นเนี่ยประมาณ 6-7 ช่อง แต่ถ้าเกิดเราผิดเนี่ยผมว่าต่ำกว่า 0.5 เนี่ยนะครับก็ stop ไปก็ประมาณ 4 ช่อง 3 ช่องอะไรเงี้ยนะครับผมว่าก็พอมี risk reward ให้เล่นสำหรับตัว XPG แต่ว่าข้อติของมันก็คือเรื่องของ slope ที่มัน ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ สมมติเราเปรียบเทียบ KTC เนี่ยเราจะเห็นว่าด้านบนมี gap เหมือนกัน แต่ KTC slope เป็นบวกอย่างเงี้ยเราอาจจะชอบตัวที่ slope เป็นบวกมากกว่านะครับ อ่ะมาที่ตัวของ Ditto นะครับ Ditto SMA 20 นะครับก็ยืนได้ไม่หลุด เราก็ยังคิดว่าตรงนี้ก็ซื้อได้นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 10.5 ส่วนเป้าหมาย higher high นะครับ 12 บาทประมาณนี้สำหรับตัวของ Ditto นะครับ ส่วนตัวของไทยผมก็ยังคิดว่าไม่เหมาะกับการคอมเมนต์ด้วยเชิงเทคนิคนะเพราะว่าหุ้นมันออกไปนานแล้วมันเข้ามาใหม่เนี่ยพวก indicator อะไรเงี้ยมันจะดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับดังนั้นตอนนี้ก็ทางเทคนิคก็ไม่สามารถแนะนำต่ออะไรเท่าไหร่ได้ แต่ว่าถ้าเราเห็นปิดเขียวอย่างเงี้ยน้ำหนักมันก็ต้องควรให้น้ำหนักในการไปต่อมากกว่าแหละนะครับแต่มันประเมิน risk reward อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะหมดละขอ3ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ STA เก็งกำไรได้ไหมนะครับแล้วก็ตี up trend มานะครับก็แปลมันไม่ถึง up trend ที up trend คือ 13.5 นะครับก็ต้องรอจังหวะย่อมาแล้วก็เป้าหมายก็ 15 บาทสำหรับตัวของ STA นะครับ ส่วน SCB นะครับ SCB ตรงนี้คงไม่ใช่จังหวะในการเข้าละควรเป็นจังหวะในการ ขายมากกว่านะครับ SCB เนี่ยเราแนะนำด้วยแนว break out ไป pattern สามเหลี่ยมนะครับก็เบรกแถวนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ชน high เดิมไปแล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับการเข้านะครับจริงตัวที่เบรกทีหลังเนี่ยก็คือ KTB แต่ราคาก็เริ่มลอยแล้วเหมือนกันนะครับคือจริง KTB ก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ก็เบรกไป 3-4 วันแล้วก็ตามยากทั้งคู่แหละนะครับก็อาจจะไม่เหมาะกับการเข้าใหม่ละ ส่วน AAV เนี่ยอันนี้ตัวนี้ก้ำกึ่งนิดนึงคือลง SMA 20 แล้วล่ะแต่ผมอาจจะไม่ชอบตัว candle ที่มันแบบแดงยาวๆนิดนึงผมก็เลยแบบไม่เลือก AAV มาเพราะว่าถ้าเราเลือกได้เนี่ยสมมติแตะเส้น SMA 20 เนี่ยลองนึกภาพว่าเราเจอ candle แดงยาว SMA 20 กับค่อยๆลงมา SMA 20 เนี่ยตัวไหนน่าซื้อกว่ากันนะครับก็ลองเอาตัวที่มันค่อยๆลงมากกว่านะครับตัวที่ลงแรงๆเนี่ยเราก็อาจจะแบบเก็บไว้รอดูนิดหนึ่งสำหรับตัว AAV แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของบ้านปูแล้วกันนะครับตรงนี้ก็คงไม่ใช่จังหวะเล่นนะครับเพราะว่า ราคาก็ชน SMA 200 ไปแล้วนะครับ SMA 20 ก็ยังขึ้นตามไม่ทันนะครับก็ตรงนี้มองเป็นโซนของแนวต้านมากกว่านะครับวันนี้ก็เล่นแบบ selective นิดนึงนะครับก็พยายามหาหุ้นที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับก็ยังเกาะ SMA 20 ยังมี slope เป็นบวกพวกนี้เล่นพวกนี้ก็จะ ง่ายกว่าส่วนตัวไหนทำ high high ไปแล้วนะครับก็หาจังหวะ take profit แล้วก็หมุนตัวเล่นเป็นรอบๆมากกว่านะครับนี่ก็ ช่วงเทคนิคก็จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอช่วงพื้นฐานต่อนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ พร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ